สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่ชอบทานปลาอินทรีย์เค็มเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ให้เริ่มที่การเลือกปลาอินทรีย์เลยนะคะ ควรเลือกเนื้อปลาที่ออกสีแดงอมชมพูนะคะ แบบนี้ละค่ะ ที่สำคัญนะคะ ให้ดูวันเดือนปีที่ผลิตนี่ละค่ะ อย่าเลือกปลาอินทรีย์ที่เก่ามากนะคะ ต้องเลือกที่เป็นปลาอินทรีย์ใหม่ๆเลยค่ะ ไม่ควรมีคราบเกลือติดด้วยนะคะ เนื้อต้องไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ไม่แนะนำให้ซื้อที่แบบแช่ในขวดน้ำมันพืชนะคะ หลังจากได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นำน้ำนี่แหละค่ะเข้าไมโครเวฟนะคะ ให้ร้อนเลยค่ะ นำเข้าไมโครเวฟเลยนะคะ ให้น้ำร้อนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ จากนั้นนะคะก็นำปลาอินทรีย์เนี่ยค่ะ ลงไปแช่ในน้ำร้อนนะคะ 2 นาทีเลยค่ะ ช่วยให้เนื้อเขาสะอาดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สะดวกในการทอดด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อครบ 2 นาทีนำขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ซับให้แห้งให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทอดปลาอินทรีย์ให้หอมเนื้อไม่แตกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้ำมันที่ใช้จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ เพราะน้ำมันปาล์มนี่แหละค่ะ จะช่วยทำให้เราทอดปลาอินทรีย์ได้สวยและเหลืองหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็หรี่ไฟลงค่ะ แล้วก็นำปลาอินทรีย์ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ แง้มฝาเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้กลิ่นของเรานะคะ ขะคลุ้งไปนั่นเองค่ะ หลังจากเราเบาไฟลงนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ ใช้เวลาในการทอด 1-2 นาทีนั่นเองค่ะ หลังจากครบแล้วนะคะ ก็กลับข้างนะคะ สีสวยน่าทานเลยค่ะ หลังจากกลับนะคะ ก็อย่าลืมปิดฝาแง้มเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เริ่มจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ 1-2 นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ทอดปลาอินทรีย์สวยๆเหลืองๆหอมๆนะคะ ที่สำคัญไม่แตกด้วยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ